จิตวิทยาทำให้แฟนเลิกกับมือที่สาม ในเจ็ดวันกฎของความผูกพันครับวันนี้สิ่งที่คนไม่สนใจคุณเพราะเขาไม่ผูกพันคุณครับแล้วจิตวิทยาอะไรบ้างครับที่ทำให้คนมันผูกพันกับเรา การทำให้เขาตัดไม่ขาด และเป็นการป้องกันมือที่สามครับ สามจุดหนึ่ง คือการขอให้เขาช่วยสนับสนุนการเงินหน่อยอาจจะครั้งละ สามพัน อ่ะอาจจะของลูกก็ตามแต่พวกนี้คุณอ้างไปครับ ห้าพัน อ่ะ บ่อยๆครับหรือหมื่นหนึ่งแต่ซ้ำๆครับจงจำไว้ว่าเวลาที่แฟนได้ช่วยเหลือคุณบ่อยๆมันจะเป็นจิตวิทยา sunk cost หมายความว่ามนุษย์ถ้าลงทุนอะไรก็ตามแต่ลงไปเนี่ยมันจะผูกพันกับสิ่งนั้นมันจะรู้สึกว่าไม่อยากถอยห่างจากสิ่งนั้น สามจุดสอง ครับคือการขอให้โอนทรัพย์สิน มาเป็นชื่อของคุณครับแต่เรื่องนี้คุณมันต้องทำอย่างแยบยลครับไม่ใช่ทะเลาะกันเมื่อสักครู่แล้ววันนี้ตอนนี้จะไปทำเลยไม่ใช่นะครับคุณต้องมีการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอน เวลาที่อีกฝ่ายเริ่มที่จะทยอยโอนทรัพย์สินมาเป็นชื่อของคุณต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยคือความหวังเดียวของชีวิตคุณคือคนที่เขาลงทุนเยอะที่สุดคุณคือคนที่เขาผูกพันมากที่สุดคุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเสพติดมากที่สุดและเขาจะยิ่งหึงหวงคุณมากขึ้นด้วยซ้ำครับเขาจะผูกพันคุณครับถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถูกถ่ายโอนมาอยู่ที่คุณถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ